เมื่อครู่เจ้าพูดว่าเจ้าไม่ได้แย่เหมือนแต่ก่อน เจ้าเคยพบข้างั้นรึ นั่นมันก็
ใช่แล้วสาวน้อย เจ้าเคยเห็นคนคนนี้หรือไม่ สาวน้อยคนนี้เขากำลังหาความตายน่ะ หากเจ้าเจอเขาไปหาพวกเราที่โรงเตี๊ยมถนนเถียนก็ได้นะ นายท่านจะตบรางวัลให้เจ้าอย่างงามเลย คนอะไรเนี่ย ทำไมดูน่าเกลียดจัง เอ๊ะ แต่เสื้อผ้าเขาดูคุ้นๆนะ เจ้ารู้จักงั้นรึ ไม่ ไม่ ข้าไม่รู้จัก ข้าไปก่อนละ เจ้า ที่แท้เขาก็ต้องการจะมาหาข้าไม่ใช่ ตอนนี้ต้องรีบไปก่อนละ อยู่ไม่ได้แล้ว ฮะ เดี๋ยวนะ นายท่านคิดอะไรอยู่น่ะ นี่ท่านคิดว่าข้าวาดผิดใช่ไหมเนี่ย หุบปาก ฮะ นี่มาไกลขนาดนี้แล้ว เขาคงตามมาไม่ทันหรอกนะ ฮาย บายบาย อย่าเจอกันอีกเลยนะ แม่นางเป็นอะไรหรือไม่ เอ๊ะ อะ เอ๊ะ ข้าเจ็บจะตายอยู่แล้ว ขอโทษ คือว่า แม่นางต่อไปต้องระวังหน่อยนะ ว้าว ขอบใจนะ เจ้ากลับดีๆล่ะ จวนอ๋อง ว้าว ความรักมาเร็วดังพายุ เหมือนกับฝนพัดมา จนหลบหนีไม่ทัน เสี่ยวซ่ย เจ้าเป็นอะไรไหม เร็วเข้ามานี่ เอ๊ะ ทำไมเหรอ เดี๋ยว เฮ้อ ข้าน้อยนั่งรอเสี่ยวซุยตั้งนาน แต่เจ้าเด็กนั่นก็ไม่เห็นมาสักที
พี่สาวอย่าโกรธไปเลยสาวใช้คนนี้ไม่มีมารยาท วันนี้เห็นข้าเป็นครั้งแรกแต่กลับไม่เคารพข้า ดังนั้นข้าจะสั่งสอนนางแทนพี่สาวเองก็เท่านั้น
นี่เจ้า หวานจือ
ไม่จำเป็นต้องรบกวนเจ้า คนของข้า ข้าดูแลเองได้ พี่สาวไม่ชอบ อย่างนั้นก็ไม่เป็นไร พี่สาวอย่าโกรธไปเลยสาวใช้คนนี้ไม่มีมารยาท วันนี้เห็นข้าเป็นครั้งแรกแต่กลับไม่เคารพข้า ดังนั้นข้าจะสั่งสอนนางแทนพี่สาวเอง ก็เท่านั้น นี่เจ้า หวานจือ ไม่จำเป็นต้องรบกวนเจ้า คนของข้า ข้าดูแลเองได้ พี่สาวไม่ชอบ อย่างนั้นก็ไม่เป็นไร หนุ่มส้ยเจ้าร้องไห้จะเป็นจะตาย เกิดอะไรขึ้น นี่เจ้าไม่อยากอยู่ในจวนอ๋องแล้วงั้นหรือ นายหญิงเม่ยโปรดไว้ชีวิตด้วย ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเองที่ดูแลเสี่ยวซุยไม่ดี เลยทำให้สร้อยคอที่หวังเฟยให้มาหาย ว้าว จบแล้ว พี่สาวคงไม่รู้สินะ เพราะว่าพี่นั้นจิตใจอ่อนโยนกับสาวใช้มากเกินไป เลยทำให้สาวใช้เหิมเกริมเช่นนี้ ท่านพี่เพิ่งเข้ามาในราชวัง คงยังไม่รู้ว่าท่านอ๋องให้ความสำคัญกับไทเฟยมากแค่ไหน เกิดเรื่องอะไรขึ้น ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง เจ้าเป็นไรหรือไม่ ข้า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านอ๋อง เสี่ยวซุยได้ทำกำไรสร้อยมือ ท่านอ๋อง เอ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านอ๋อง เสี่ยวซุยได้ทำกำไรสร้อยข้อมือที่ไทเฟยมอบให้พระชายาหายไปเพคะ ฮึ ถึงแม้ว่าท่านอ๋องจะชอบพี่สาวมากแค่ไหน แต่ว่าสร้อยข้อมือนี้เป็นของไทเฟยเลยนะ ท่าน หากทำแบบนั้นมันจะเกี่ยวกับเรื่องจริงงั้นหรือ ท่านอ๋อง เรื่องนี้ยังไม่ได้ตรวจสอบอย่างชัดเจน แล้วก็สรุปเอาเองตามอำเภอใจ พระองค์คิดว่ามันไม่แปลกไปหน่อยหรอเพคะ เมื่อกี้นี้ทะเลาะกับเขา ก็เอาไว้ก่อนเถอะ แต่ว่าตอนนี้ต้องช่วยเสี่ยวจือก่อน พี่สาว ท่านไม่คิดว่าตัวเองกำลังปกปิดอะไรบางอย่างอย่างชัดเจนหรอกเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในเมื่อเสด็จแม่ได้มอบสร้อยข้อมือนั้นให้เจ้าแล้ว ถึงแม้ว่าจะตกอยู่ในมือพระชายาหรือไม่ มันก็เป็นของเจ้าแล้วนะ ดังนั้นข้าจะฟังเจ้าคนเดียว พระชายา นี่เขา ท่านอ๋อง ข้ามีเรื่องจะบอก แต่ว่าข้าไม่รู้ว่าท่านจะฟังข้าพูดหรือไม่ หวานจื่อ ใช่ ข้ากลับมาช้านิดหน่อยก็จริง แต่นั่นเป็นเพราะข้า รอสร้อยข้อมือ และยังรอท่านอีกครึ่งชั่วโมง แต่ท่านก็ไม่มาสักที ขัดจังหวะ ฮือ ข้ามันแก่แล้ว ละละเลือนเลือน ข้าแค่ชงชาดื่มหน่อยเอง ก็ไม่รู้ว่ามันจะเลยเวลามาถึงขนาดนี้ ข้าเองก็ผิดเหมือนกันที่ให้เจ้ารอตั้งครึ่งชั่วโมงน่ะ ฮือ นี่เจ้าทิ้งเธอไว้คนเดียวงั้นเหรอ แล้วตัวเองไปที่ร้านชาเนี่ยนะ เออ ข้าน้อยเพียงแค่ไปซื้อชานิดเดียวเอง ไม่นึกไม่ถึงว่าจะเลยเวลาไปมากขนาดนี้ ข้ารอท่านตั้งนาน ดังนั้นข้าจนรอไม่ไหว ข้าก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดเหมือนท่าน ข้าก็เลยคิดว่าจะไปดู เพราะว่าท่าทางของเขาเหมือนคุณยายสวยมากเลยทีเดียว ดังนั้นข้าก็เลยถูกโจรสองคนตีสลบแล้วขโมยสร้อยข้อมือน่ะ พวกเขาขโมยสร้อยข้อมือแล้วตีเจ้างั้นเหรอ บาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ เออ เขาบาดเจ็บที่หลังคอนิดหน่อยน่ะ ไม่มีอะไร ฮึ เจ้าไม่มีพยานสักหน่อย ใครจะไปรู้ล่ะว่าถูกโจรขโมยหรือว่าเจ้าขโมยเอาซะเองน่ะ แม่นมส้อย เจ้าพูดมาสิ นี่มันหมายความว่ายังไง อย่าบอกนะว่าพี่สาวไม่คิดจะทำอะไรกับขโมยน่ะ จริงๆเลยนะ แต่ว่าพี่สาวอย่าลืมล่ะสร้อยข้อมืออันนั้นไทเฟยเป็นคนมอบให้ หากสาวน้อยคนนี้ยังอยู่ที่นี่ พี่สาวอย่าลืมเป็นอันขาดว่าจะเกิดอะไรขึ้น กล่องนั่นวางเปล่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วเจ้าเองก็ยอมรับแล้วว่ามีโจรสองคนที่มาจะขโมยของของเจ้า ไร้ประโยชน์อะไรอย่างนี้ ท่านอ๋องนี่ นายหญิง โอ้โห มูมู่เท่ที่สุด ก็ข้าเคยบอกไปแล้วว่าเรื่องนี้ให้เจ้าตัดสินใจเอง ภรรยาของข้าหล่อมาก ภรรยาของข้าเท่สุดๆ ภรรยาของข้าพูดถูกทุกอย่างเลย ใคร ใครเป็นภรรยาของเจ้า นายท่าน คนในจวนน่าจะออกไปหมดแล้วนะ มันหาที่ตาย นายท่าน ทำไมท่านถึงไม่เดินต่อล่ะขอรับ นายท่าน ดูเร็วเข้า ดูน้องชายคนนั้นพูดสิ ดูเหมือนว่า มีคนจงใจไม่ให้เรากลับไปที่จวนนะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราทำยังไงดี นายท่าน วันนี้พวกเราจะไปไหนกันดีล่ะ สาวน้อยคนนั้นคงไม่ได้แจ้งทางการหรอกนะ ทางการพวกนั้นจับโจร แต่จับไม่เลือกหน้า พวกเราสามคนก็เกือบโดนเขาจับได้แล้ว ดีนะ ที่น้องรองปิดปากไว้ ถ้าไม่อย่างนั้นพวกเราจะโดนรังแหไปด้วยแน่เลย ทำยังไงดี ข้าไม่เคยกลัวใครทั้งนั้น เราไปหาน้องรองก่อน พูดแล้วก็ยิ่งคิด ทำไมรู้สึกว่า หน้าตาของหญิงสาวคนนั้นดูคุ้นๆนะ อย่าพูดถึงเด็กคนนั้นให้ข้าได้ยินอีกนะ อ้อ นายท่าน นายท่าน ข้าคิดว่า เจ้าเด็กคนนั้นน่ะ หน้าเหมือนน้องสาวคนนั้นมากเลยแฮะ ข้าบอกแล้วนะว่าอย่าพูดอีก กล้าดียังไง พูดถึงไอ้สารเลวนั้นน่ะ โอ้ ทำไมฤดูใบไม้ร่วง ทำไมอากาศถึงหนาวขนาดนี้นะ อากาศหนาวต้องระวังหน่อยนะ ดูท่าแล้ว พี่เลี้ยงคนนั้นน่าจะเป็นคนของเฉินจือเม่ย จุดประสงค์ของเขาน่าจะเป็นฉันนะ ฉันไม่น่าจะให้เธอออกไปกับคนที่ไม่รู้จักแบบนี้เลย เมื่อก่อนฉันคิดแค่ว่าสามารถกินแล้วก็ดื่มได้อยู่ในวังอย่างสบายใจ แต่ตอนนี้คงไม่ใช่แล้วล่ะ โมโม่ ฉันได้ยินมาว่าเฉินจือเป้ยคนนั้นเป็นลูกสาวของนายพลด้วยนะ เธอต้องระวังให้ดีด้วยล่ะ วันนี้เธอต่างหากที่กำลังเดือดร้อน อย่ามาเป็นห่วงฉันอีก แต่มันไม่เหมือนกันนะ เฉินสือเป้ยเขาไม่ได้อิจฉาฉัน แต่ฉันได้ยินมาว่าเขาอะอิจฉาเธอ เฉินจือเป้ยน่ะตกหลุมรัก ไปหมู่จื้อแต่ไปหมู่จื้อไม่ได้ชอบเธอ แต่ว่า ท่านอ๋องที่นี่เขาเป็นคนที่เกียจคร้านไปหน่อยน่ะ ก็เลยปฏิเสธท่านนายพลไม่ได้ก็เลยต้องแต่งงานกับลูกสาวของเขา เฉินจือเป้ยน่ะหลงรักไปมู่จือแต่ไปมู่จือไม่ได้ชอบเธอเลย แต่ว่าที่ต้องแต่งงานกับเธอเพราะว่าไปหมู่จื้อไม่มีอำนาจในทางการทหาร ดังนั้นแล้วต้องแต่งงานกับลูกสาวของเขาน่ะ ฉันได้ยินมาว่าเขาไม่เคยเข้าไปในห้องของเธอเลย อ้อ นี่เธอรู้เรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนอยู่แล้ว เรื่องซุบซิบนี่ฉันน่ะอันดับหนึ่งอยู่แล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้น มือของเธอบาดเจ็บนี่ เดี๋ยวฉันจะเอายามาให้นะ อ๋อ มันเป็นเพียงรอยขูดเล็กๆน้อยๆนะไม่เป็นไร ดังคำกล่าวว่ามันเป็นคำอวยพร เป็นคำอวยพรนะ <laughs> อ๋อได้ ถ้าอย่างนั้นเธอรีบเข้านอนเถอะ ฉันจะไปนอนแล้วนะ ราตรีสวัสดิ์ หวานจือเจ้าเด็กคนนี้เนี่ยนะ ใจกล้าจริงๆ แย่แล้วลืมปิดประตู